ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแกล้งพี่อายเลสเมเปิลโดยการแปลงร่างเป็นเจ้ากรินนะครับก็คือเจ้ากรินเนี่ยมันจะเป็นตัวละครตัวเขียวๆทุกคนนะก็คือมันจะเกลียดวันคริสต์มาสมากๆผมนะก็เป็นตัวร้ายในวันคริสต์มาสนะผมนะก็คือในคลิปนี้ผมแกล้งพี่อายแบบว่าก็แกล้งอะทุกคนนะก็ดูคลิปไปดีกว่าทุกคนกดไลค์ด้วยนะทุกคนก็แกล้งอะทำไมก็แกล้งอะ ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่อายเลดเมเปิลคนเดิมเองวันนี้พี่ก็
วันนี้มาแกล้งพี่อายนะครับทุกคนผมมีข่าวสารจะแจ้งครับผมนะก็คือพี่หวานติดโควิดนะครับ
จะมาผจญภัยใน ป่าสวรรณาทุกคนเป็นดินแดนสวรรณาที่แบบ
ช่วงนี้พี่อาจจะไม่ได้ทำคลิปกับพี่หวานนะครับก็ขอให้พี่หวานหายดีนะครับหวานสู้ๆนะทุกคนให้ไงพี่หวานทุกคนนะ
ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะที่มันมีพวกสัตว์ต่างๆสูงนะ
ก็วันนี้ผมมาเป็นกรินนะครับก็คือกรินมันจะเป็นเขาเรียกว่า
ตัดไม้ลำบากหน่อย รู้จริงอากาศก็ร้อนนะทุกคน
เหมือน อีกฝั่งหนึ่งของซานต้าทุกคนแบบเป็นฝั่งร้ายนะครับก็คือแบบพวกขี้ฉาคนที่เกลียดวันคริสต์มาสนะครับคือฉันเกลียดคริสต์มาส
โอเค เริ่มผจญภัยขั้นตัดไม้จ้ารออะไร ตัดไม้แล้วก็หาอาวุธป้องกัน
ฉันเกลียดคริสต์มาสที่สุดเลยที่จะขโมยกล่องของขวัญโอเคผมขออนุญาตล่องหนก่อนแล้วกันนะครับ
พูดจริง โหตัดแค่นี้ได้ไหมเนี่ยไม้เนี่ย
นี่ล่องหน
โอ้ ตายตายตาย
จึ๊บ
อุ้ย อันนี้มันคือดอกไม้อะไรวะเนี่ย Crystal Flower เหมือนจะมีแสงมา
นี่น่าเป็นดอกคริสตัลเหรอ
แสงด้วย มาทุกคน
รู้สึกว่า mod นี้จะไม่มีกล่องของขวัญนะครับโอ้รู้สึกจะมีกล่องของขวัญอยู่นะครับนี่กล่องของขวัญนะครับ
ตอนนี้เรา ก็คงจะดี คนพี่ได้ดาบมาแล้วมา ต่อจากนี้ไอตัวไหนมันมาฟันพี่นะ เดี๋ยวพี่จะแบบตีให้หมดเลย
นี่ กล่องของขวัญ
พี่จะใช้ดาบนี่แหละไปตีมัน โอเค
ตีเลยเหรอวะตอนนี้พี่ไอายไม่เห็นกล่องของผมนะครับ
เดี๋ยว อย่างวะเนี่ย อุ๊ย อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ให้ตัดไม้แบบดีๆ ให้ตัดไม้ดีๆไม่ได้หรือไงเนี่ย โอ้โห
หนึ่งเป็นหนึ่งแล้วกันโอเคผมจะเอาของใส่ไว้นี้แล้วกันนะครับเอาเป็นอะไรดีทุกคนขี้ไหมเป็นคลี่แล้วกันคลี่ใส่เข้าไปนี้
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน โอเค น่าจะพอแค่นี้แล้วแหละ เราออกเดินทางกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เหมือนแบบว่าของขวัญ ทุกคนมีของขวัญด้วย เนี่ยๆๆๆๆๆอุ๊ย เอ้า ทำไมได้ พี่ได้เลยเนี่ย พี่ได้อุนจิทุกคนดูอะไรก็ไม่รู้
ได้อุนจิ
อะไรเนี่ยเอ้ยใครเข้ามาให้ของขวัญเราแบบนี้เนี่ย
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปร่าง เป็นกินแล้วก็
คิดก็ไม่นะพี่ก็เป็นคนดีนะ
จะมาขโมยของทุกอย่างนะครับในนี้
ซานต้าก็ต้องให้คุย แต่ว่าพี่ยังคาใจกับของขวัญเมื่อกี้มาจากไหน ว่าสงสัยซานต้าแบบรายชื่อผิด อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรวะน่ะ <chuckles> พี่เหมือนเห็นอะไรบินผ่านเมื่อกี้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ว่าอาจจะตาฝาดไปนะทุกคน เราก็อย่าไปสนใจเลยนะ
ตาฝาดตาฝาด
สงสัยจะตาฝาดไป <gasps> อุ๊ย พี่ค่อนข้างที่จะต้องการเข้าบ้านนะทุกคนนะ ของขวัญ อุ้ยในนี้มีแต่ของขวัญเต็มเลย อ้าว ทุกคนทำไมในบ้านมันมีแต่ของขวัญแบบ
โอเคผมไปทำเป็นกินดีกว่านะครับ
ทำไมมันมีแต่ของขวัญเป็นแบบว่า มันเป็นอุนจิไปหมดเลยอะ จากคริสต์มาสปีนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ทุกคน
นี่คริส กินมาแล้ว
ดูดิ ได้แต่ของขวัญอะไรก็ไม่รู้
กินมาขโมยของ
โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ยข้างใน
กินมาขโมย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยนาย
เดี๋ยวทำไมมันขึ้นชื่อ
ก็เอ้ย ทุกคนมีตัวมาขโมยของขวัญ
ไม่นะไม่
กลับมานี่เลยนะ มานี่นะมานี่นะอย่าเอาของขวัญเราไปเฮ้ย
ขโมยฉันจะขโมยฉันจะขโมย ฉันจะขโมยฉันจะขโมย
เฮ้ย ทุกคนมันเอาของขวัญ เฮ้ย แต่ของขวัญจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญกับพี่นะ เพราะว่ามันเป็นแบบ แค่ของขวัญไร้ค่า แต่ว่ามันคือใครนะ เฮ้ย เข้ามาในบ้านเราได้ไงเนี่ย เฮ้ย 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 ฮัลโหล ออกไปแล้ว คน เฮ้ย นี่มัน เดี๋ยวนะ
เอ้ย
รู้สึกว่าตัวนี้มันจะคุ้นๆเหมือนเคยอ่านเจอในเน็ต
ผมขออนุญาต หายตัวก่อนแล้วกัน
เฮ้ยหรือว่ามันเมื่อกี้มันคือตัวกรินช์ตัวที่มันแบบน้องๆรู้จักไหมที่มันแบบว่ามันจะแบบว่า
ชึบ ฮ่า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 
มันจะมาขโมยของขวัญนะทุกคนแบบเวลาซานต้าให้ของเราฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยไอ้นี่มันกรินช์เมื่อกี้นี่นาที่มันมาขโมยของขวัญเราไปเฮ้ยนายขำอะไรอ่ะโอ้โหเราไม่ตลกด้วยนะ
หัวเราะหัวเราะ ฉันเกลียด คริสต์มาส
ถึงของขวัญมันจะไม่ใช่ ฉันเกลียดคริสต์มาสเฮ้ยคริสต์มาสอาจจะเป็นเทศกาลที่ดีไม่นะ แล้วเกลียดคริสต์มาสได้ยังไงไม่สิไม่
ฉันเกลียดซานต้า
นายใช่ไหมที่เป็นคนขโมยฉันเกลียดซานต้าไม่ซานต้าอาจจะเป็นคนดีทุกคนพี่ว่ามันแน่เลยที่ขโมยของขวัญดีๆจากพี่ไปพี่ว่าข้างในเอาจริงๆมันอาจจะไม่อาจจะเอาของเดิมอาจจะไม่ใช่อันนั้นก็ได้เนี่ยแล้วก็มาเอาไปทีหลังอะไรวะเนี่ย
ฉันเกลียด ของขวัญ
ฉันเกลียดของขวัญไม่ของขวัญออกจะดีแต่ของขวัญนี้พี่ก็ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วทุกคน
<laughs> เออเอาจะดี
อาจจะเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย
ผมไปเป็นกวางดีกว่านะครับ
ใครไปทำอะไรให้เขาโกรธเนาะทุกคนเขาถึงได้เกลียดขนาดนี้โอ้บ้าไปแล้วนะทุกคน
นะไม่เห็นเหรอ
ตายตายตายทุกคน
เฮ้ย
เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ดีกว่าเขาไม่รู้นะว่าผมเป็นกวาง
วันนี้เซ็งเลยทุกคนอุตส่าห์จะจัดคริสต์มาส แบบ เดี๋ยว หายไปไหนแล้ววะหายไปไหนแล้ววะอ้าว อุ๊ยทุกคนที่เห็นเหมือนพี่ใช่ไหมหายไปไหนแล้ววะวันนี้สรุปพี่จะกลับบ้านไปเอาของขวัญแล้วก็มาผจญภัยในป่าสวรรค์หน้าต่อ
เอ๊ะไม่เห็นเหรอ
สรุปก็คือพี่ก็ไม่ได้ของขวัญทุกคนแล้วพี่จะ
ฮะไม่เห็นเหรอฮะเดี๋ยว
ออกจากบ้านก่อนละกันทุกคนไป
ยังไม่เห็นเหรอ
ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องเก็บของอุ๊ยอะไรอะอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โดนผีหลอกแล้วเนี่ยพี่โดนผีหลอกแล้วไอ้กินมันต้องมาตามหลอกหลอนโอ้มันจะขโมยของขวัญไปเห็นยังจะมาจองเวรกับพี่โอ้ให้ตายเหอะทุกคนโอเคไม่น่ามันไม่น่าตามมาแล้วนะเรามาสำรวจป่าสวรรค์หน้านี้กันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนอกจากต้นไม้นะทุกคนนะเอ้ยเหมือนจะเจอเหมือนพี่จะเจอแร่สักอย่างอาจจะเป็นแร่อะไรเนี่ยแร่เหล็กเอ๊ะไม่ใช่แร่เหล็กมันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่ทำไมพี่อายไม่เห็นวะ ผมว่าแปลกๆแล้ววะ เออแป๊บนึง โอ้แปลกๆว่ะ แม่ ปีศาจ มันหิมะมาแล้ว ปีศาจมันหิมะปีศาจ
ตายแล้วใกล้มืดแล้วทุกคน อุ้ยน่ากลัว โอ้โห พี่กลับบ้านตอนนี้ดีไหมเนี่ยเฮ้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 ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนเฮ้ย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 มานี่มานี่เฮ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนมันตีมันตีทุกคนโอ้ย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 อุ้ย
อย่ามายุ่งกับฉัน
อุ้ย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
โอ้ยโอ้ยอย่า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 ตีเราอย่าตีเราโอ้ยมีอะไรคุยกันดีๆดีอุ้ยอุ้ยทุกคน
ฉันคือมนุษย์หิมะกินคน อย่ามาทักฉันนะ
ทุกคนตายแล้วตายแล้วทุกคนพี่โดนตีทุกคน
เนียนเนียน
ทุกคนโอเคทุกคนวันนี้ก็มืดแล้วนะทุกคนโอเคพี่ว่าวันนี้เราคงต้องจากกันไปก่อนแล้วแหละทุกคน มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะมีตัวกินมาขโมยของขวัญแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหช่างมันเถอะโอเคทุกคนพี่ว่าตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวพี่ต้องกลับบ้านแล้วแล้วไหนทางกลับบ้านเนี่ยโอ้โห เอาแล้วทุกคนพี่หลงทาง
โอ้โหนี่มันดงเสือโคร่งชัดๆมีเสือโคร่งเยอะผมว่าเราควรไปล่ามเป็น
พี่ไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วย ไฟฉายซอมบี้
มนุษย์คุกกี้ดีไหม
ทุกคนซอมบี้มาอุ้ย อุ้ยอะไรอะไปดีกว่าวิ่งดีกว่าหือน่ากลัว
มนุษย์คุกกี้มาแล้วมนุษย์คุกกี้ใช้ก็มนุษย์คุก
อุ้ย อุ้ยพี่วิ่งแล้ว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 
ท่านกำลังไล่ตาม ท่านกำลังไล่ตามเธออยู่
อุ้ยบ้านอะบ้านอยู่ไหน ตายแล้วหลงบ้านหลงบ้านหลงบ้าน
โอ้ เดินมาไกลมาก
เฮ้ยทุกคนเหมือนพี่จะไกลจะเจอบ้าน
จะเจอบ้านไหมเนี่ยพี่อายไม่เห็นผมเหรอวะหรือว่ามันบั๊กอะไรหรือเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง หาบ้านไม่เจอหาบ้านไม่เจอจุได้ทุกคนมีตัวไล่ตามมาทุกคนมีตัวไล่ตามมาทุกคนพี่ว่ามันมาไม่ดีแน่เลยอะทุกคนทุกคนรู้จักไอ้ตัวนี้ไหมไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นแหละทุกคนเราน่าจะรู้จักเนาะทุกคน
ก็คุกกี้ไง
อ้ายยังตามมาอยู่ซอมบี้เล็กด้วยโอ้โหเอาละชิบ <gasps> โอ้ยไม่นะพี่โอ้หลงบ้านตายแล้วเฮ้ยมีอะไรค่อยๆคุยกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันก็คุกกี้โอ้ยโอ้ยซอมบี้ซอมบี้
อุ้ยมีซอมบี้เล็กด้วยทุกคนพี่ว่าพี่ต้องสู้กับซอมบี้เล็กต้องสู้กับซอมบี้เล็ก อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย ทำไม
พี่
นายใจร้ายจังตาแดงก่ำ
โอ้ย ยังดีนะเนี่ย you รู้จักมีไหมยา
สวัสดี สวัสดี
I'm Red Maple you know เออสงสัยเขาไม่เล่นกับเราอ่ะทุกคนเราหาทางกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านต่อดีกว่าทุกคน
เมื่อฉันโกรธ
แต่ทางกลับบ้านมันไปอยู่ไหนวะเนี่ยเมื่อฉันโกรธนายก็จะร้องไห้ไม่ใช่เมื่อนายโกรธนายก็จะทำหน้าบึ้งตึง
หนึ่ง ฉันจะเงียบ สอง
หนึ่งฉันจะเงียบ
ฉันจะตาแดง
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ สองฉันจะตาแดง
สาม ฟันจะ
อ่ะสามมาสาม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 
สามฟันจะแหลม
นายจะทำไมนายจะทำไมฟันจะแหลม ทำไมฟันถึงแหลมอ่ะทำไมฟันนายถึงแหลมจะมีเขาออกมา เออ มีเขาออกมาได้มาเลยฉันจะไล่กินคนจริงหรือเปล่านายไม่เห็นไล่กินเราเลย you เป็น buffalo หรือเปล่าอ่ะ you
เฮ้ยบัฟฟาโลเฉย
ฮะ you มีเขาด้วยอ่ะ you เฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน วายมันไล่กินคนจริงมันไล่กินคนจริงอุ้ย ทุกคนเอาแล้วพี่ว่าพี่โดนเข้าแล้วพี่ว่า
ยิงกบอุ้ย ทีเดียวกบตายเลย
พี่อยู่ตรงนี้มันน่าจะไม่เห็นนะ
ไม่นะ
จริงๆพี่ว่าพี่หลบเนียนอยู่จริงอันนี้จริงเลย พี่ว่าเนียนอยู่เนี่ยโอ้โหตรงนี้โอ้โหเนียนกริบเนี่ยพี่บอกเลยจนถึงเช้ามันก็หาพี่ไม่เจอพี่บอกเลยโคตรเนียนดูมันเดินมาหาแล้วทุกคนเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยไม่เห็นพี่แล้วเห็นป่ะเนี่ยโอ้โหพี่เนียนมาก
ใครก็ได้มากินฉัน
พี่เนียนมาก ใครก็ได้อะไรอะ มากินฉันหน่อยเฮ้ยเอาดีเอาจริงเราเป็นคนดีนะจริงเราไม่กินดีกว่าทุกคนเราแอบอยู่ตรงนี้แหละทุกคนเราอย่าไปเชื่อมันมันเป็นกลอุบายถ้าพี่ออกไปนะพี่โดนกินชัวร์
นี่กลอุบาย
อุ้ยมันอยู่ตรงนั้นทุกคนจะรอดไหมเราจะรอดไหมว้ายโอ้ทุกคนน่ากลัวมากแป๊บนึงพี่ค่อยๆถอยออกมาดีกว่า
ฮะ หายไปไหนฮะถ้าเป็นหามาเจอทุกคน
ค่อยๆถอยออกมาค่อยๆถอยออกมาหายไปไหนแฮะทุกคนมันหาเราไม่เจอแล้วทุกคนพี่ค่อยๆย่อออกมาอยู่ย่อง
สงสัย
ย่องอุ้ยอุ้ยพี่เผลอทำเสียงหลุด สงสัยต้องใช้อุปกรณ์อุ้ยสงสัยมันจะไม่ได้ยินทุกคนอุปกรณ์อะไรอ่ะ อุ้ยทุกคน
อุปกรณ์
ต้องหลบเนียนๆแล้วแหละ
การสแกน
อุ้ยเฮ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 ้ยทุกคนมันเป็นเครื่องมันเป็นโอ้ มันเฮ้ยมันดังติ๊ดติ๊ดทุกคน อุ้ยอุ้ยมันเจอแล้วไอ้อุ้ยอุ้ยทุกคนมันเจอพี่แล้วโอ้
<laughs>
ว้ายไม่นะไม่นะอุ้ย ทุกคนทุกคนมาเจอพี่โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยนายไว้ชีวิตเราเถอะจริงๆเราไม่ได้ไปทำอะไรให้นายนะจริงๆอะคือเราก็ไม่ได้มีแบบว่าความโกรธแค้นกันมาก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นนายไว้ชีวิตเราเถอะนะเดี๋ยวเราจะได้รีบกลับบ้านเนาะแล้วเราก็
เมื่อฉันโกรธ ฉันจะตาแดง
เมื่อฉันโกรธหนึ่งนายจะเงียบสองนายจะตาแดงสามนายจะฟันแหลมไม่ไม่ไม่นายมีเขาก่อนเอ้ยหรือนายฟันแหลมก่อนนายฟันแหลมก่อนแล้ว ล้อเล่นเราแค่ล้อเล่นอย่ามายุ่งหนีแล้วทุกคนพี่หนีแล้วทุกคนหนีดีกว่า
หนีไปไหน
เฮ้ยมันใช้เครื่องตรวจจับสัญญาณอีกแล้วอ้อ
โอเคครับทุกคนก็ในคลิปนี้ผมนะ
ทุกคน
ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมนะก็นะครับก็อาจจะ
วันนี้พี่คงไม่ได้มีเจอทางกลับบ้านแล้วทุกคน โอเคทุกคนในเมื่อมันไล่ฆ่าเราใช่ไหมทุกคน
แปลกๆนะครับเพราะว่าไม่ได้อัดกับพี่หวานเนาะก็ช่วงนี้ก็ดูผมแกล้งพี่อาร์ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะถ้าใครที่ชอบก็
วันนี้นะทุกคน พี่ก็ต้องขอลาทุกคนเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าพี่อะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับก็ถ้าอยากให้แกล้งหรือช่วยใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะ
งงมากเลยสงสัยพี่ต้อง หนีไอ้พวกนี้เอ้ยอะไรอีกอะอะไรอีกอะไปแล้วทุกคนบ๊ายบายทุกคนไว้เจอ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน See you again นะผมนะบ๊ายบาย